อยนะคะโรงเลื่อยโบราณค่ะ โรงเลื่อยสำหรับเอ่อชาวนาชาวไร่ที่นี่ อันนี้เป็นกลุ่มของนักเรียน มีสโตรมนะ สโตรมเอ็กโรงเลื่อยนะคะ Was denn? ค่ะโรงเลื่อย โรงเลื่อยค่ะภาษาไทยเรียกว่าโรงเลื่อยภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไร Sägewerk Arbeitsauflauf im Sägewerk ใช่ไหม
Ein Sägewerk, genau.
Sägewerk.
Ein Sägezerg. Ich weiß, dass ihr mir alle auf der
Wiederkommen.